<laughs> หนุก
<laughs>
อ่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของ
ไอพี่
BLACKPINK ฮะ
กิตลุคนี้อยู่ตลอดรายการจนจบเลยไหมฮะเนี่ย
อะไรนะครับอ่ะข
เดี๋ยว
อสักแป๊บหนึ่งก็พอนะฮะเขิน
โอเคโอเค
เหมือนกัน นะมาอยู่ที่เรื่องราวของ BLACKPINK นะครับแต่เป็นเรื่องราวของเจนนี่เอาเป็นไงนะพอตัดภาพเดียวออกมาอย่างนี้ <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นเซเลบเอเชียคนแรกที่ได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดที่ฮิวสตันเท็กซัสด้วยครับ แสดงความยินดีกับเจนนี่หรือเจนนี่คิมสมาชิกของ BLACKPINK ที่ล่าสุดก็กลายเป็นเซเลบเอเชียคนแรกที่ได้ขึ้นป้ายโฆษณาบิลบอร์ดยักษ์ที่ฮิวสตันในอเมริกาครับกับแบรนด์ Calvin Klein นะซึ่งแน่นอนว่างานนี้เนี่ยก็เป็นช็อตเซ็กซี่ที่มีภาพเผยออกมาเมื่อสัปดาห์ก่อนจากแบรนด์เดียวกันก็ทำเอาหนุ่มๆถึงกับแอบตัดพ้อเลยว่าน้องเจนนี่ไม่อ่อนโยนอีกแล้วและที่สำคัญครับก็ไปอวดลุคเซ็กซี่ไกลถึงสหรัฐอเมริกากันเลยครับโดยนอกจากแบรนด์ Calvin Klein แล้วเนี่ยเจนนี่ BLACKPINK ก็ยังเป็น brand ambassador ของแบรนด์ Chanel นะรวมถึงเครื่องสำอาง high-end ของเกาหลีใต้แบรนด์ Hera ครับไม่นับรวมแบรนด์อุปโภคบริโภคและเครือข่ายโทรคมนาคมอื่นๆก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าจะมีรายงานออกมานะครับว่าสมาชิก BLACKPINK แต่ละคนเนี่ยทำรายได้กันหลายร้อยล้านบาทเพราะว่างานเพลงเองเนี่ยก็ฮอตเป็นสถิติระดับโลกมากมายครับขณะที่สมาชิกแต่ละคนนะก็ประสบความสำเร็จทั้งกับผลงานเดี่ยวแล้วก็กับสัญญาพรีเซนเตอร์แบรนด์หรูอีกนับไม่ถ้วนเลยครับ ตอกย้ำความสำเร็จของ BLACKPINK กันไปเรื่อยๆแบบนี้น่าภูมิใจแทนครับ
อืม ใช่เลยครับแหมแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าได้รับการยอมรับในระดับโลกจริงๆเลยนะครับ